สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีเฮิรนสุกูสุขคนเด้อวันนี้ก็พบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้องหน้าตาดีมีนายเฮ็ดเฮ็ดกินแซ่บ เมื่อจอนนี่ก็ขอนำเสนอในเมนู ลาบเทาแล้วก็ลาบซีนลาบเพียนะพี่น้อง นี่เราก็จะมาปรุงลาบเทาก่อนนี่ก็ใส่ปลา ในเทาเราก็ต้มน้ำร้อนพี่น้อง มีพริกมีผักแล้วก็ แข้งมะเขือพี่น้อง แล้วเราก็ไปปรุงกันเลยเนาะพี่น้องขั้นเราก็มาปรุงกันเลย ใส่หอยลงไปพี่น้องเอ้ย อันนี้เครื่องเครื่องผสมตัวนี้ปรุงแล้วเนาะนี่จะใส่น้ำต้มปลาต้มปลาแดกแล้วก็ใส่ แป้งนัวใส่หยังแล้วเลยพี่น้องมีแต่ซ้ำนี่แหละเครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอย่างหลาย แล้วก็ใส่มะพริกพี่น้อง พอใส่เผ็ดพี่น้องเลย อันนี้ใส่ลงไป ลูกโดดพี่น้องเอ้ยไปทึกนี่กัน เตรียมโตเตรียมใจเด้อ โอ้ขอโทษว่าแห้งพี่น้องเอ้ยแล้วก็ใส่ผักลงไปพี่น้อง แล้วก็ข้าวคั่วเนาะ ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย คนๆพี่น้องอืม สีสันเป็นตาแซ่บ อืมแซ่บพี่น้อง แล้ววันนี้เราก็จะไป คั่วซี้นกันเลยพี่น้อง พี่น้องวันนี้เราก็จะมาคั่วซี้น ที่เราสิเฮ็ดลาบพี่น้องซี้นนี่กับตัวนี้ก็ซอยเอือบเพียไว้แล้วเด้อพี่น้อง ตัวนี้จะเอือบเพียปะไว้เพียเราก็จะเอามาเอาะก่อนเอาะแล้วเราก็มาเอือบ เอามามักไว้นะพี่น้อง สิแซ่บ พอสุกแล้วเราจึงค่อยมาปรุง แต่บางคนก็จะใส่ปลาแดกลงไปแล้วก็คั่วพร้อมแต่ว่าตัวนี้บ่ใส่ตัวนี้ใส่น้ำปลาเอา เอือบเพียจังแซ่บพี่น้องเด้อคันบ่เอือบเพียมันจะบ่แซ่บปานใดตัวนี้ก็มักเอือบเพียไว้โดนๆคืนนึงนี่แฮ่งแซ่บ นี่ก็ซี้นที่เราไปซื้อตลาดบางแรงนี่แหละพี่น้อง เนื้อจะเป็นเนื้องัวหนังจะเป็นหนังหมูพี่น้องแต่บ่รู้ว่าสิเข้ากันหรือบ่แต่ก็คงสิเข้ากันอยู่ดอก ไปพี่น้องจ๋าพี่น้องครับ คือเป็นเรื่องเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้องเริ่มสุกแล้ว แต่บางคนเพิ่นก็สิปรุงเลยเพิ่นกินดิบนะแต่ว่าตอนนี้บ่กินดิบเลยคั่วสุกๆพี่น้อง แล้วก็นี่ก็ใส่ถั่วงอกลงไปนิดนึงแล้วก็ใส่รสดีลงไปอีกหน่อยนึง เพราะว่ามันลวกให้ให้ถั่วงอกอันน่ะสุกดี จะได้นัวๆพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ แล้วก็ใส่แป้งนัวพี่น้อง ใส่น้อยเอา ใส่น้อยใส่น้อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายกับเปลืองพี่น้อง ข้าวคั่วเด้อ ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ใส่เกลือเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิเค็มแต่ว่าน่ะ ใส่น้อยเอา แล้วก็ใส่ผักลงไปพี่น้อง ลูกโดดแล้วก็มีผักหอม แล้วทีนี้เขาก็คน เป็นตะกินบ่พี่น้อง ลาบเพี้ย นี่ลาบเพี้ยของตัวนี้ก็แล้วแล้วแต่ท่านเขาก็ไปกินข้าวกันเลยเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องนี่กับข้าวเราก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนี่ ลาบเพี้ย ผักกับพี่น้องมีมะเขือ มีผักกาดมีมะถั่วมีมะแตง ลาบเทาเฮา อันนี้ก็
อืมมาเลย
ก้อยปลาพี่น้อง เงินหนึ่งเด้อ
สบายดี
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกับครอบครัวบ้านจนนี่ อ้าวลืมส่งซีนไปให้น้อง อุ้ยอันยังจริงให้เอาเนาะกินข้าวไปก่อน
อย่ามาให้เขาพ่อเลย
ให้แม่จุ๊บให้เอาก็ได้
โอ้ย
จะแซ่บ
อืม
อืมกินละ เนี่ยมันแต่คนน้อยเนี่ย กินเผ็ดไปกินไม่ได้
เอาเข้าเสื้อ แซ่บกว่า
มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
ถึง
แซ่บมาเจอ
แซ่บ แซ่บ
พี่น้องตัวนี้ก็ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น โอนมาให้เงินบาทเงินให้เงินบาทตัวนี้มา พันหนึ่งเพิ่นมาให้มาซื้อ เครื่อง ใส่บาตรมาอื่น เป็นมือฮือเนาะ ให้เงินมาซื้อไปซื้อเครื่องใส่บาตรพี่น้อง
เจอมะเขือ
ลูกโดด
โอ้เผ็ดขนาด
เราจะกินหมดตอนเผ็ดเลย
มะเขือเอาที่สวนมา
นี่ซื้อมา
โอ้โหเผ็ดขนาด
อืมบ่อยเลยนั่นแหละ
ผมไม่กินแล้วนะเอากินนะ
โอ้ยตีนคือสมุนไพร
อืม
กิน
สุดยอดครับ
คนเผ็ด
คือลูกโดดพี่น้อง นำมาเดี๋ยวมาเห็นนะครับลูกโต๊ะ
ไอ้ นี่นะ นี่กินก่อน เอาบอกอันนี้ ลองซีบ้างบ่
แซ่บก่อน
แซ่บไหมเข้าไหม
ยำมะเขือ กับกับลาบ แบบ
แซ่บ
มาเจอพี่น้องแซ่บแซ่บว่า
นี่นี่เหรอ
หอยตู้เย็นเขาก็เหลือบ่แม่
เหลือ
อย่ามาอื่นบางทีกระเทียมจี้หอยกินพี่น้องหอยเหลือได้
เออพยายามนี่แต่เช้านี้มาหอยมาที่นี่ แล้วก็ต้มไป
บ้านมะเขือก็ดู แซ่บ
พยายามไม่ได้
มะเขือแซ่บนะ มะเขือหวานหวาน คนเดียวกินทำบกินมันสิอันข้าวเนื้อเป็นข้าวแซ่บ
ใส่เพชรเนี่ย
เตาเผ็ดแล้วต้องเบา
เอาข้างในมันบอก อ๋ออ๋อ
เราก็เยอะ
กินลูกปิ๊ก
มันเป่าให้แม่เพื่อนแม่มันเซ็ตพี่น้อง
กินบ้าน แซ่บอ่ะ เผ็ดขนาดเผ็ดนี่
หมูคือในนี้ใน
เมื่อคืนก็จะสวนเขา
นี่คือทำไปเป็นเซ็ตเหรอมันเหลืออยู่ก่อน
ใส่บาตรเลยเต็มที่เลย
ที่ตุนทำอ่ะเพชรกับข่าวบุเพชรนะ มันมักอ่อนนี่บุเพชรเลย
มันอ่อน แกะเพชรน้อยหนึ่ง
ก็ตัวบ้านตัวเนี้ย
เหมือนเพิ่น ไปแล้วมัน เพิ่นกำมาละ
ไม่เบอร์
ต้น
เดี๋ยวพระนะอีเปิ้ล อีดำ
ระวังแค่มัน เผ็ด เผ็ด
ลาบก็เห็นแต่หนังจากซีนอยู่ใส่บุก
เนี่ยเป็นหนัง
ส่วนยืนน้อย
มันเป็นหนังหลายพวก
เอ็ดหลายคนอยู่หม้อกันเลยก็ กินมื้ออื่นเช้า
เป็นหนังน้อยคนจีน
แต่คือกันบางคนก็มักหนัง แต่
ก้อยหนัง หนาวไป
ว่าสิเอ็ดยำหนังกินอยู่ ยังเหลืออยู่ตู้เย็น อืมลูกโดด
เป็นยำแบบเผ็ดแซ่บก็
เอาไอ้จูหอยย่างนะ แซ่บปะ
นี่เอาใช่
จิริตกับห้องไปนั่งเอ้ยห้องแซวๆเป็นการกินข้าวที่เงียบจิริตกับมาห้องใส่ อิ่มอ่ะ
กินข้าวเลยนะ แซ่บ
มากินมะกล้วยมากินบัก
มักขนาด
เป็นมะกล้วยซ้อนไส้พี่น้อง ไอ้มันกินไอ้ให้กินสองหน่วยเอาไว้ใส่ปลาข้าวดึกกับใส่บ้าน เดี๋ยวค่อยกิน
เดี๋ยวนี้กล้วยชนเอวอ่อนแดกแดกแดกใส่
เข้าแต่มือบ่เล็กน้อยเท่านั้นกะ แล้วคือดินคือว่าบ่ได้จับนะ
อืมข้าวเหนียวของเก็บ
มาไม่มา น้องสาวก็ไปนำ
ไปกันไม่
นี่ครับ
ปื้ม
ไปแล้ว ไอ้ดวงก็เอื้อนเขาอยู่ มาเด้อเอื้อนวะ มานั่งไว้
นั่งไหมลูกอิ่มแล้วปะ อิ่มละไปล้างมือ
มันมาคู่กัน
ไอ้ดวงก็เอื้อนเขาว่ามาเด้อมากินเด้อเพิ่นว่า
ไม่เสื้อเลย
ตอนอันไอ้ทมเกิดลูกกับแม่บัดแจ๊กอะโทรหาคนไปกินก่อน เอาบ่ได้อยู่สวรรค์ที่ว่า
คุ้มไหมปะ
อืม
ผู้ชายเลย
ดูหูเด้อ มะเขือมันแซ่บนะ
ก็ดี หวานโคตร เสียงรถ
เวลาอิ่มแล้วติน บ่
อิ่มแบบ
อิ่มละ
เวลาอิ่มแล้ว
กินน้อยไม่จ่อย
จอยกินข้าวน้อยแท้
ล้างมาฟักนะไปเท่ามา ล้างปากไหม ไปล้างปากไว้
ยาเขาซื้อไว้หลังตู้เนี่ยพอ
กินเลย
น้องเอ้ยขากับเขาจะเกลือ
ดูจะก่อน ต้องซื้อมาเขียนนะ
เปิดดังหน่อยเนาะ ปิดไว้ก่อน
เอาพูดพี่นะมันเป็นอะไร
เขียนแล้วระบหนังสือ
เห็นหนังสือเด้อ ไม่โทรศัพท์เด้อ อืม เขียนได้ห้าแถวได้
เขียนได้ห้าแถว
เปิดแก้วมา
คือเครื่องนึงมาหลายเติบ มันสองมันพันสองพัน
มาพี่มาพี่ มาพี่นะ ขอเขียนลง
เพราะฉะนั้นวัดเป็น
อันนี้ อืมได้ละ
พี่น้องเขาจะเล่นกับขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อ แล้วก็ขอบใจ เอฟ ซี คนที่ช่วยดันๆแล้วก็ขอบใจทางเจ๊พม่าแล้วก็เจ๊อมารานำ ที่เพิ่นปล่อยให้ตอนนี้มันมีมื้อนี้เนาะ แต่นั้นก็ขอฝากบรรยากาศซ้ำนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ้านจอนนี่เด้อ สบายดีสวัสดีครับ